สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลอากาศเอกประพันธ์ทูปเตมี อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพพลอากาศเอกประพันธ์ทูปเตมี ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือด เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิริอายุได้ เก้าสิบสอง ปี พลอากาศเอกประพันธ์ทูปเตมี เกิดวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บิดาและมารดาชื่อ ร้อยโทเจริญ และนางทุเรียนทูปเตมี หลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมวัดราชาธิวาส ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารบก และโรงเรียนนายร้อยทหารบก เมื่อเข้ารับราชการทหาร ยังได้ไปศึกษาต่อหลักสูตรทางการทหาร จากสถาบันการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ อาทิ โรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ วิทยาลัยการทัพอากาศ และวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร โดยเคยดำรงตำแหน่งสำคัญ อาทิ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงมะนิลา ผู้บังคับการกองบินเจ็ด เจ้ากรมการเงินทหารอากาศ เจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารอากาศ ผู้ช่วยเสนาธิการทหารอากาศฝ่ายยุทธบริการ รองเสนาธิการทหารอากาศ รองผู้บัญชาการทหารอากาศ และได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์อย่างเต็มกำลังความสามารถ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา ทำให้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก มหาวชิระมงกุฎ และทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงมนจาทูปเตมี มีลูกชายและลูกสาวจำนวนสามคน หนึ่งในนั้นคือพลอากาศเอกนภาเดชทูปเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายฟรังก์ วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นสมัยที่สอง เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายฟรังก์ วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี กรุงเบอร์ลินในโอกาสสำคัญที่ท่านเข้าดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเป็นสมัยที่สอง ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและความสำเร็จ ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวเยอรมนีมีความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการนำและความมุ่งมั่นตั้งใจอันเป็นที่ประจักษ์ชัดของท่าน ประเทศไทยและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีจะยังคงสร้างเสริมความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมและความร่วมมือที่เจริญงอกงามในกิจการทุกๆด้านอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนของทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระนั้นท่านนายมูฮัมหมัดอับดุลฮามิดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศกรุงธากา ในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวบังคลาเทศประสบความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าสืบไป ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้มีความสำคัญยิ่งต่อประเทศของเราทั้งสองเนื่องจากเป็นวาระครบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและมั่นคงของทั้งสองฝ่ายจะเป็นส่วนสำคัญของความพยายามร่วมกันในการสร้างเสริมความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนในกิจการด้านต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าและการลงทุนให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในงานวันครบ หนึ่งร้อยห้า ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานในงานวันครบ หนึ่งร้อยห้า ปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโอกาสนี้ทรงวางพานพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราชและสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าจากนั้นทรงบาทพระสงฆ์จำนวนสิบรูปร่วมกับผู้บริหารมหาวิทยาลัยคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันบริเวณเสาธงหน้าหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังจากนั้นทรงพระราชปฏิสันถานกับคณาจารย์บุคลากรและนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ไปร่วมตักบาตรอย่างทั่วถึง เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีเสด็จออกหน้ามุกหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้แทนคณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบันเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโอกาสนี้มีพระราชดำรัสเรื่องโรคโควิด สิบเก้า ว่าทำให้ผู้คนต้องใช้ชีวิตปกติแบบใหม่หรือ New Normal ซึ่งมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ที่ผ่านมาก็ ประสบปัญหามากมายจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นแก่คนทั่วโลก แล้วก็มีพอดีก็มี โรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุส่วนตัว ซึ่งเดี๋ยวนี้ข้อเท้ามันก็ยังกรอกแกรกกรอกแกรกไม่ค่อย เป็นปกติสุข ก็อาจจะถือว่าเป็นปกติแบบใหม่ที่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ นานแล้ว ในช่วงที่มี โรคร้ายนี่ก็ ไม่ใช่ว่าจะก็ก็ร้ายแต่ว่าก็ทำให้พี่น้องชาวจุฬาหลายท่านก็ได้ ร่วมมือกันที่จะทำประโยชน์ต่อสังคม ทั้งที่ไปช่วยเหลือผู้ที่เขาลำบากกว่าเราทั้งในด้านจะเป็นรักษาโรคทั้งด้าน ช่วยเหลืออาหารการกินช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่ของคนที่เขาเคราะห์ร้ายกว่าเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะดี
ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ภิรมย์กมลรัตนกุลนายกสภามหาวิทยาลัยและผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้แทนผู้บริหารผู้แทนประชาคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงดนตรีไทยวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ที่บรรเลงร่วมกับการจับระบำเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยห้าปีแห่งการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดนตรีไทยจากบทพระราชนิพนธ์เรื่องเที่ยวไปในแดนชวาร่วมกับวงสายใยจามจุรีวงดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวงกาเมลันกรมศิลปากรและวงอังกะลุงพร้อมการแสดงประกอบโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีศิลปินแห่งชาติศิลปินแห่งมหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิและนิสิตเก่าร่วมแสดงด้วย เวลา สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ด นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดแพรคลุมป้ายอาคารจุฬาพัฒน์ สิบสี่ เป็นอาคารปฏิบัติการรวมและเป็นอาคารอเนกประสงค์กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสองหลังเชื่อมต่อกันภายในจัดเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของคณะสหเวชศาสตร์พื้นที่ปฏิบัติการของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาคณะพยาบาลศาสตร์คณะจิตวิทยาห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าห้องหม้อแปลงและโถงพักคอย ในการนี้ทรงฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการผลิตวัคซีนและยาชีววัตถุด้วยพืชจากศูนย์กลางนวัตกรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจากนั้นทอดพระเนตรห้องต้นแบบการผลิตวัคซีนและยาชีววัตถุด้วยพืช ทั้งนี้ศูนย์กลางนวัตกรรมแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งขึ้นเพื่อสร้างทักษะความเป็นผู้ประกอบการบ่มเพาะและเร่งธุรกิจวิจัยฐานนวัตกรรมและขยายผลให้ประชาชนได้ใช้เพื่อสร้างประโยชน์และความสุขให้กับคนไทยและสังคมไทยอย่างยั่งยืนปัจจุบันได้บ่มเพาะและสนับสนุนทีมสตาร์ทอัพมากกว่า สามร้อยสี่ รายสร้างมูลค่าบริษัทสตาร์ทอัพรวม หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ ล้านบาทสร้างผู้ประกอบการมากกว่า สองพัน คนโดยมีบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มจำกัดเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับการบ่มเพาะซึ่งได้ผลิตวัคซีนใบยาใช้ใบยาสูบสายพันธุ์ดั้งเดิมจากออสเตรเลียทำหน้าที่เสมือนโรงงานผลิตชิ้นส่วนของไวรัสซึ่งเป็นไวรัสที่ไม่ก่อให้เกิดโรคเมื่อฉีดวัคซีนใบยาเข้าไปในร่างกายวัคซีนจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราหากติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็จะป้องกันได้ขณะนี้คณะผู้วิจัยบริษัทใบยาไฟโตฟาร์มจำกัดอยู่ระหว่างการเตรียมการทดสอบวัคซีนในมนุษย์ระยะที่สองซึ่งต้องรอผลการทดสอบในระยะที่หนึ่งให้มีความปลอดภัยก่อนจึงจะเริ่มทดสอบในมนุษย์ได้โดยกลุ่มเป้าหมายในการทดสอบระยะที่สองจะมีทั้งกลุ่มอาสาสมัครผู้ใหญ่ที่ยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนใดๆมาก่อนและกลุ่มที่จะได้รับวัคซีนเป็นเข็มกระตุ้นส่วนการทดสอบในมนุษย์ระยะที่สามจะดำเนินการก็ต่อเมื่อได้ผลการศึกษาจากระยะที่สองแล้ว ในการศึกษาระยะที่สามจะดำเนินการในกลุ่มอาสาสมัครผู้ใหญ่ที่ต้องการรับวัคซีนเป็นเข็มกระตุ้นเมื่อเสร็จสิ้นการทดลองและปรากฏผลการทดลองว่ามีความปลอดภัยเพียงพอแล้วจึงจะทำการศึกษาในกลุ่มเด็กต่อไปสำหรับกลุ่มเด็กเป็นกลุ่มที่ผู้ปกครองมีความกังวลในการเลือกวัคซีนให้แก่เด็กซึ่งถ้าเป็นวัคซีนที่ผลิตจากพืชที่มีข้อมูลด้านความปลอดภัยแล้วคาดว่าจะสามารถลดความวิตกกังวลในส่วนนี้ได้และจะทำให้กลุ่มเด็กสามารถเข้าถึงวัคซีนได้มากยิ่งขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ห้าสิบและสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ยี่สิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานีกลางบางซื่อเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเพื่อทรงเปิดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ห้าสิบและสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ยี่สิบจัดโดยสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทยภายใต้แนวคิดอนาคตเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงหนังสือประเภทต่างๆและใช้การอ่านหนังสือเพื่อตามหาเส้นทางสู่อนาคตที่สดใสด้วยความมั่นใจก้าวข้ามความไม่รู้สู่การเป็นมืออาชีพตามความถนัดและความสนใจของตนเองได้ ในการนี้พระราชทานโล่แก่ผู้มีอุปการะคุณพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดหนังสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แบ่งเป็น เก้า กลุ่มได้แก่กลุ่มหนังสือสารคดีกลุ่มหนังสือนวนิยายกลุ่มหนังสือกวีนิพนธ์กลุ่มหนังสือรวมเรื่องสั้นกลุ่มหนังสือสำหรับเด็กเล็กอายุ สามถึงห้า ปีกลุ่มหนังสือสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีกลุ่มหนังสือสำหรับเด็กวัยรุ่นอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีกลุ่มหนังสือการ์ตูนและนิยายภาพและกลุ่มหนังสือสวยงาม จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดงานแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้ที่น่าสนใจอาทิ นิทรรศการหนังสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิทรรศการก้าวสู่ทศวรรษที่สาม รางวัลผ่านแว่นฟ้าวรรณกรรมการเมืองเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย นิทรรศการหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแสดงถึงพระอัจฉริยภาพด้านการประพันธ์และการแปลอันเป็นเสน่ห์แห่งวรรณกรรม นิทรรศการ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีรถไฟไทยที่รวบรวมประวัติศาสตร์การเดินทางสู่อนาคตของรถไฟไทยตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีและกิจกรรมมูลนิธิหนึ่งอ่านล้านตื่น นอกจากนี้ภายในงานยังมีการเสวนาและการบรรยายจากสำนักพิมพ์และสมาคมต่างๆโดยวิทยากรที่มีชื่อเสียงแก่ผู้ที่สนใจทั้งมีการออกร้านของสำนักพิมพ์กว่า ห้าร้อย ร้านแบ่งเป็น หก โซนได้แก่โซนหนังสือเด็กและสื่อการศึกษาโซนหนังสือการศึกษาโซนหนังสือต่างประเทศโซนหนังสือเก่าโซน Book Wonderland หนังสือการ์ตูนและวัยรุ่นและโซนหนังสือทั่วไป โดยปีนี้ได้นำแนวคิดการทำ เอ็น เอฟ ที หรือ Non-Fungible Token เพื่อเป็นของที่ระลึกในรูปแบบดิจิทัลในปีที่ผ่านมาคริปโตเคอเรนซีกับ เอ็น เอฟ ที กำลังเป็นที่สนใจ และมีศิลปินที่ทำงานด้านนี้มากขึ้นการนำ เอ็ม เอฟ ที มาใช้จะเป็นการเปิดโอกาสให้คนในวงการสิ่งพิมพ์ที่ยังไม่รู้จักได้เข้ามาเรียนรู้ในโลกของบล็อกเชนเป็นของที่ระลึกที่จะไม่ถูกทิ้งและเป็นคอลเลกชันพิเศษของศิลปินนักวาดการ์ตูนชื่อดังมุนินสายประสาทที่สื่อถึงการเยียวยาจิตใจจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และให้คนจดจำรถไฟที่เป็นสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ทั้งหมดมี ห้า ภาพจำนวนภาพละ ห้าพัน ชิ้นและภาพที่ หก เป็นภาพพิเศษอีก หนึ่งพัน ชิ้นการจัดงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการตรวจวัดอุณหภูมิของผู้ร่วมงานก่อนเข้างานและให้บริการแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือครอบคลุมทั่วทั้งงานพร้อมกับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทั่วบริเวณงานทุกวันหลังเลิกงานผู้สนใจสามารถเข้าร่วมงานได้ระหว่างที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกแพทยศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทณวังสะปทุม วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงมัทนาหานวณิชกรรมการและเลขานุการแผนกแพทยศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลและกรรมการแผนกแพทยศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกแพทยศาสตร์เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายแพทย์เกษมเสรีสิริขจรผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อเพื่อเพิ่มพูนความรู้ประสบการณ์ทางด้านต้อหินผู้ใหญ่และเด็กณจักษุโสตแมสซาชูเซตส์โรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา แพทย์หญิงกุลยาตักกะวาทการผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อเรื่องสารพิษยูรีเมียในผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังและการใช้ปัญญาประดิษฐ์ในผู้ป่วยโรคไตณมหาวิทยาลัยไอคานมัลชนายสหรัฐอเมริกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นริศรลัคนานุรักษ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาด้านโภชนาการคลินิกจากมหาวิทยาลัยอัลเบอร์ตาประเทศแคนาดาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา โครงการ To be Number One จัดการประกวดผลงานจังหวัด อำเภอ และชมรม To be Number One ระดับภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานจังหวัด อำเภอ และชมรม To be Number One ระดับภาคเหนือ ซึ่งเป็นการประกวดภาคแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่โดยโครงการ To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดการประกวดขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการตามแนวพระราชตามแนวพระดำริทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอให้เข้มแข็ง รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งและขยายเครือข่ายชมรมในชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน เรือนจำ ทัณฑสถาน และสำนักงานคุมประพฤติเพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกกลุ่มในสังคมอย่างครอบคลุม มีจังหวัดนำเสนอผลงานประเภทจังหวัด To be Number One ในระดับต้นแบบจำนวน สิบเจ็ด จังหวัด อำเภอและชมรมประเภทต่างๆ นำเสนอผลงานรวม สองร้อยเอ็ด แห่ง ประเภทจังหวัดได้แก่จังหวัดกำแพงเพชร เชียงใหม่ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก และเชียงราย ประเภทชมรมในชุมชนภูมิภาคได้แก่ ชุมชนศรีดอนชัย จังหวัดเชียงรายประเภทชมรมในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานได้แก่ โรงเรียนธีรการบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน และโรงเรียนอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จังหวัดเชียงราย และประเภทชมรมในสถานประกอบการได้แก่ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน ศูนย์กระจายสินค้า ดี ซี เชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ผมวีรศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ